แสงแดดที่ร้อนแรง ในตอนเที่ยง ของวันที่สดใส ไม่มีเมฆฝนเลย มันร้อนมาก ร้อนจนพิมพ์ สาวใหญ่วัย 40 ปี เธอต้องมาลงเล่นน้ำที่ลำคลองเล็กๆ ที่มันอยู่ท้ายสวนของเธอ มันเป็นคลองที่ร่มรื่น และมีต้นไม้ที่เธอปลูกเอาไว้ก่อนหน้านี้หลายปี จนตอนนี้ มันโตใหญ่พอที่จะเป็นร่มเงา ที่ริมคลองได้เป็นอย่างดี กับคลองน้ำที่กว้าง และลึกพอที่จะว่ายน้ำได้ และมันสามารถที่จะว่ายน้ำเล่นได้ในหลายคนเลยทีเดียวในคราวเดียวกัน และกับโขดหินที่สวยงาม ที่เธอตกแต่งเอาไว้ บวกกับดอกไม้ที่เธอปลูกประดับไปทั่ว จนเต็มไปหมด มันทำให้คลองเล็กๆ ที่อยู่ในท้ายไร่ปลายสวนของเธอ มันดูสวยงาม เพลินตาเป็นอย่างมาก พิมพ์ สาวใหญ่วัย 40 ปี ในวัยที่เธออายุเลยเลข 4มานานมากแล้วหลายปี กับหน้าตาที่สะสวย และหุ่น รูปร่างดีราว 160 เซนติเมตร เธอผิวขาว อวบอิ่ม ผมยาวจนถึงเอว เธอตกผู้ม่ายมานานหลายปีแล้ว และเธอเป็นสาวใหญ่สายเหงา สายเปลี่ยว เธออยู่คนเดียว ที่บ้านพักหลังน้อยของเธอ ที่อยู่ท้ายไร่ปลายสวนของเธอ ที่มันมีบรรยากาศเป็นส่วนตัวมาก และทุกๆวัน จะมีเพื่อนของเธอ ที่เป็นเด็กหนุ่มน้อย แวะมาเยี่ยมเยียนเธออยู่เป็นประจำ และวันนี้ก็เช่นกัน ยุทธ เด็กหนุ่มน้อยวัย 25 ปี เขานัดกับเธอเอาไว้ ว่าเขาจะมาเล่นน้ำกับเธออีกครั้ง หลังจากที่เมื่อวานนี้ เขามาว่ายน้ำเล่นกับเธออยู่นานนับ2 ชั่วโมง มันเป็นช่วงเวลาที่ดีมาก กับบรรยากาศที่เป็นส่วนตัว กับเพื่อนหนุ่มน้อยของเธอ ที่หน้าตาคมเข้ม ยุทธ เขารูปร่างสูงใหญ่ราว180 เซนติเมตร เขาหุ่นดีมาก แข็งแรงบึกบึน สมชายชาตรี ผิวสีแทนผมสั้นทรงสกินเฮด กับรอยสัก ที่เต็มไปทั่วทั้งตัวของเขา มันดูเท่มากสำหรับเธอ พิมพ์ เธอลงว่ายน้ำเล่น รอเพื่อนหนุ่มน้อยของเธอ พร้อมๆกับเหลือบมองไปยังโขดหิน ที่มีเสื่อพลาสติก ปูรอเอาไว้ พร้อมๆกับเครื่องดื่ม กับแกล้มและอาหารชุดใหญ่ ที่เธอจัดเอาไว้รอเพื่อนหนุ่มน้อยของเธอ ในตอนบ่ายของวันนี้ และมัน ก็เป็นบริเวณเดียวกันกับเมื่อวานนี้ ที่เธอมีความสุขมาก กับเพื่อนหนุ่มน้อยของเธอ นานนับชั่วโมง กับความแข็งแรง และบึกบึนของเขา เขารู้งานมาก บวกกับประสบการณ์ของเธอที่มีอยู่อย่างมากมาย มันทำให้บรรยากาศริมคลอง มันพิเศษและสุดยอดที่สุด กับวันที่ร้อนอบอ้าวในเดือนเมษายน เสียงของรถมอไซค์ กำลังที่จะขับเข้ามาที่ท้ายไร่สวนของเธอแล้ว พิมพ์ เธอมองเห็นอยู่ไกลๆ จากอีกฟากหนึ่งของสวนเธอ ยุทธ เขากำลังที่จะขับรถเข้ามา พร้อมๆกับเพื่อนของเขาอีกสองคน ที่น่าจะมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน พิมพ์ สาวใหญ่วัย 40 ปี เธอกำลังว่ายน้ำเล่นอยู่ในคลอง เธอส่งยิ้มให้กับพวกเขาทั้งสามคน ที่พวกเขา กำลังที่จะลงจากรถมอไซค์มา พร้อมๆกับของฝาก ที่เธอชอบ และกำลังรออยู่ในตอนนี้